สวัสดีครับผมChacoustiCนะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงรักล้นใจนะครับของพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ ปกติเพลงนี้ต้นฉบับจะเป็นคีย์ E นะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนมาใช้คาโป้ทาบในช่องที่4นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นคอร์ด C นะครับหลังจากทาบคาโป้นะครับคอร์ด INTRO จะเป็นคอร์ด C นะครับ คอร์ด G on B คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G นะครับ2ห้องนะ โอเคมาดูกันทีเราว่าคอร์ดเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากเราคาดคาโป้ช่องที่4นะครับให้เพื่อนๆนับ ช่องนี้เป็นช่องที่1นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเริ่มนับตรงนี้เป็น1เลยนะไม่ต้องไปสนใจจุดอะไรแล้วนะครับ โอเค ออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นการเล่นเฉพาะตัวนะครับคอร์ดบางคอร์ดผมจะดัดแปลงนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่อิงต้นฉบับ 100% นะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะมาดูที่คอร์ด C นะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากเพื่อนๆจับคอร์ด C ปกติเลยครับ แล้วก็ดีดเบสคอร์ด C ก็คือสาย 5 ช่องที่3นะครับพร้อมกับเมโลดี้ตัวแรกก็คือสาย1นะครับสายเปล่ารวมกันนะพร้อมกันนะครับจะเป็น เห็นไหมครับมันจะมีเบสพร้อมกับโน้ตตัวแรกเลย ต่อไปเกาเชื่อมคอร์ดครับผมจะเล่นเป็นสาย4 3 2 รวมกันนะครับกับเบสคู่แรกกับเมโลดี้แล้วก็เกาเชื่อมคอร์ดก็จะเป็น เบส4 3 2เข้าใจนะครับ เบส4 3 2เบสนี่หมายถึงคู่แรกนะครับผมจะพูดแค่เบสนะ นี่คอร์ด C นะครับง่ายๆนะผ่านนะครับ คอร์ดที่2นะครับคอร์ด G on B นะครับผม เล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูตำแหน่งนะผมจะใช้นิ้วกลางนะครับสาย 5 ช่องที่2นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 1 ช่องที่3นะครับ จะเป็นคู่แรกนะถ้าเพื่อนๆจับแบบนี้ก็คือ เป็นฟอร์มคอร์ด G ปกติเลยครับแต่ว่าไม่ต้องดีดสาย 6 นะเราดีดสาย 5 แทนนะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะ ก็คือสาย 5 ช่องที่ 2 กับสาย 1 ช่องที่ 3 คู่แรกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยเกาเชื่อมคอร์ดเหมือนเดิมครับ4 3 2 รวมกันเป็น เบส4 3 2 เข้าใจนะครับ ทีนี้ลองรวมกับคอร์ด C คอร์ดแรกก็จะเป็น เบส4 3 2 G on B เบส4 3 2 เล่นแบบไม่นับนะ เข้าใจนะครับตรงนี้นะไม่งงนะ ต่อไปคอร์ดที่ 3 คอร์ด A minor นะครับเล่นอย่างนี้นะ ช้าๆนะ ให้เพื่อนๆนะครับเริ่มที่สาย 1 ช่องที่ 5 นะครับเพื่อนๆไม่งงนะเพื่อนๆรับมาเลย 1 2 3 4 5 ดีดพร้อมกับสาย 5 นะครับเป็นเบสคู่แรกกับโน้ตตัวแรก พร้อมกันนะสาย 5 สายเปล่ากับสาย 1 ช่องที่ 5 ต่อไปสาย 1 ช่องที่ 7 ครับ สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 1 ช่องที่ 3 เอาแค่นี้ก่อนจะเป็น ต่อไปเพื่อนๆไปจับคอร์ด A minor ครับ แล้วก็ดีดสาย 5 อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสาย 1 สายเปล่า รวมกันก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีดเกาเชื่อมคอร์ดนะครับ 4 3 2เกาเชื่อมคอร์ดจะเป็นเหมือนกันหมดแล้วครับ 4 3 2 นะ ทีนี้ผมเล่นช้าๆอีกครั้งหนึ่ง 4 3 2 เร่งความเร็ว 4 3 2 ไม่งงนะครับ ฝึกช้าๆก่อนแล้วก็ค่อยเร่งความเร็ว ทีนี้รวมกับคอร์ด C ก็จะเป็น ไม่งงนะครับ เห็นไหมได้3คอร์ดแล้วง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ วรรคต่อไปนะครับ ผมจะดัดแปลงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นต้นฉบับจะเป็นคอร์ด F กับคอร์ด D minor นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น D minor กับ G นะครับผม ก็ตรงนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองดูเป็นแนวทางก็ได้นะ คอร์ด D minor วิ่งเข้าหา G นะครับสองคอร์ดนี้จะติดกันเลยนะครับ จะได้เสียงนี้นะ นี่ติดกันเลยนะครับ2คอร์ดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆเล่นเมโลดี้คล้ายๆกับของ A minor เลยครับผม สาย 1 ช่องที่ 5 นะครับ ดีดพร้อมกับสาย 4 สายเปล่าเป็นเบสของ D minor นะครับ คู่แรกนะ ได้นะครับ ต่อไปสาย 1 ช่องที่ 7 ครับ สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 1 ช่องที่ 3 เอาแค่นี้ก่อนรวมกัน ไม่งงนะครับ เปลี่ยนแค่เบสนะครับ เมื่อกี้เราใช้ A minor แล้วก็เป็นเบสสาย 5 แต่เที่ยวนี้เป็น D minor นะครับ ก็ต้องเป็นเบสสาย 4 นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไป เข้า G นะครับผมจะใช้นิ้วชี้นะครับตัวทีนิ้วกลางนะครับสาย 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางสาย 2 ช่องที่ 3 นะครับ จะเป็นคู่แรกนะครับสาย 2 ช่องที่ 3 กับ 6 ช่องที่ 3 ดีดเลย พร้อมกัน ต่อไปเกาเชื่อมคอร์ดสาย 3 ครับ แล้วก็นิ้วชี้ไปเล่นที่สาย 2 ช่องที่ 1 แล้วก็ยกนิ้วนางออก จะเป็นโน้ตตัวนี้นะ รวมกันช้าๆนะครับคอร์ด G ก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดใช้นิ้วแบบผมก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยนะครับผมแต่ตำแหน่งเล่นตามที่ผมบอกนะทีนี้ไล่มาจากคอร์ด D minor เมื่อกี้นะครับช้าๆก็จะเป็น คอร์ด G เล่นแบบติดกัน ตรงนี้เร็วนิดนึงนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ลองดูนะครับต่อไปคอร์ด G อีกห้องหนึ่งนะครับห้องสุดท้ายนะเล่นอย่างนี้นะครับ ช้าๆ เพื่อนๆจับคอร์ด G ในฟอร์มนี้นะครับนิ้วนางสาย 6 ช่องที่ 3 ครับนิ้วกลางสาย 5 ช่องที่ 2 นิ้วก้อยนะครับสาย 1 ช่องที่ 3 ครับแล้วก็นิ้วชี้กดลงไปที่สาย 2 ช่องที่ 1 ลองดีดดูนะ ให้ได้เสียงนี้นะครับ เราดีดคู่แรกนะครับก็คือสาย 6 พร้อมกับเมโลดี้สาย 1 นะครับพร้อมกัน อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเกาเชื่อมคอร์ดครับ4 3 2เข้าใจนะ4 3 2แล้วก็ยกนิ้วชี้ออกเป็นสาย 2 สายเปล่าดีดสาย 2 อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น4 3 2 2ถ้าไม่นับจะเป็นเสียงนี้นะ รวมกับที่ดีดเบสคู่แรกก็จะเป็น เห็นภาพนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมดีดเบสเข้าไปด้วยตัวสุดท้ายนะครับก็คือไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆไม่ดีดก็ได้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆจะดีดก็ดีดเบสสาย 6 พร้อมกับสาย 2 สายเปล่าตัวสุดท้ายนะครับมันก็จะได้เสียงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ดีดก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ว่านะครับผมแล้วแต่ถนัดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมไล่มาจากคอร์ด D minor แล้วก็มาถึงคอร์ดนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ ไม่ลืมนะ เดี๋ยวจาก D minor มา G ก่อนนะเดี๋ยวหยุดให้เห็นจังหวะด้วยนะครับ ต่อด้วย G เมื่อกี้สุดท้ายนะครับ เล่นแบบต่อเนื่อง พอเพื่อนๆคล่องก็ค่อยเร่งจังหวะทีละนิดนะครับ โทษที ทีนี้ผมจะทวนทั้งหมดนะครับผม เข้าใจนะครับแค่นี้เองเนาะโอเคเพื่อนๆฝึกจากช้าๆก่อนนะครับทีละคอร์ดนะไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ค่อยเอามารวมกันนะครับโอเคหวังว่าจะได้เทคนิคเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับผมฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ